สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือว่าชาวราศีกรกฎที่น่ารักนะคะ วันนี้มาพบกับหมอทิพย์นะคะ ในช่อง Tarot Oracle Lover นางฟ้าทิพย์กันค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ทราบ ลัคนานะคะ ยึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำ ถ้าไม่ทราบลัคนาดูเวลาสีแทนก็ได้ หากราศีนะคะ ราศีกรกฎนับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ชาวกรกฎดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรแม่หมอก็ทำคลิปช้าอีกแล้วนะทุกคน <laughs> จะฮอดวันลอยกระทงอยู่เรามาล่อแล้ว <laughs> ทำคลิปไม่เสร็จเลย โอเคนะคะ มาช้าดีกว่าเราไม่มานะเนี่ยนะ มาเรามาดูกันด้วยพลังงานของไพ่สามสำรับนะคะ ไพ่พรหมชาติ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะคะ ก็ ช็อปได้ในตะกร้านะคะ เอาไปไปเขาเรียกว่าทดลองดูดวงของตัวเองอะไรแบบนั้น เป็นไพ่ที่ดูง่ายนะคะ ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ บางสำรับอาจจะหมดนะคะในตะกร้า บางอย่างอาจจะหมดไป ไพ่เรียงร้อยความทรงจำนะคะ ร้อยความฝันวันคืน คืนวันแห่งความสุขนะคะ ในสิ่ง สิ่งใดที่คุณเคยทำร่วมกันเอาไว้นะเป็นพลังงานของความคิดถึงกันหนึ่งหากับเรื่องราวเก่าๆ สิ่งที่เคยทำกันยังหมายถึงว่าบางคนอาจจะรู้จักกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นความรักทั้งโสดไม่โสดดูได้หมดเลยนะคะ ในพลังงานความรักของช่วงเดือน พฤศจิกายนนะคะ มาดูมาเริ่มกันด้วยไพ่พรหมชาติกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆไป รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ อันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ โอ้ พระเสาร์ คุณอาจจะเกิดวันเสาร์หรืออาจจะเป็นบุคคลที่รักของคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะเกิดวันเสาร์หรืออาจจะหมายถึงว่า พระเสาร์อ่ะเขาจะมีความวิตกกังวลหรืออาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ การการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะหมายถึงถ้าใครมีคู่แข่งหรืออุปสรรคอาจจะหมายถึงแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ แต่ว่านี่คือตนุนะ ก็ยังหมายถึงว่าความอดทนจะพัดจะฟันฝ่ากับทุกอย่างไปด้วยความอดทนและจะผ่านพ้นกับทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ก็อาจจะมีความวิตกกังวลบ้างสำหรับเขาหรือเธอคนนั้นอาจมีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรัก เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ บางทีอาจจะเกิดวันเสาร์โดยที่ไม่ได้วิตกกังวลอะไรก็ได้ โอ้ แต่งงาน อมฤตโชคนะคะ ช่วงม่วงแห่งเวลาแห่งความสุข ความสำเร็จหรือว่าความโชคดี ไม่หมอก็พร้อมนะ พร้อมอะไร พร้อมถือซองแดง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ พร้อมถือประตูทองให้กับเพื่อนๆน่ะนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะวางแผนเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อย่าลืมนะ <laughs> ใครแต่งเนี่ยผมก็พร้อมนะ <laughs> พร้อมถือซองแดง อุ้ย พร้อมถือประตูทอง ขอรับซองแดงเยอะๆนะ <laughs> หยิ่งนี่เยอะอยู่ โอ้ นะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการวิตกกังวลนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงว่าความทุกข์ใจ ลำเค็ญใจ ลำบากใจอะไรไปแบบนั้นก็ได้นะคะ บางทีอาจจะมาจากสภาพของความเป็นเพื่อนที่มีความรู้สึกวิตกกังวล ในเรือนสหัชชะ คู่แท้มาในเรือนของพันธุนะคะ พร้อมที่จะอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัว พร้อมที่จะหนักแน่น พร้อมแล้วที่จะลงเอยลงหลักปักฐานไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเป็นคู่ คู่แท้ไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยนะคะ พลังงานของปัตตานีขึ้นมา แต่มาในเรือนของพันธุ พันธุคือบ้าน บ้านช่องเรือนชานสถานที่ หรืออาจจะหมายถึงเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงในความสัมพันธ์ในความรัก บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวแล้วก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้น หนักแน่นมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น แต่มีเรื่องให้งุ้งยิงบ้างนะคะ โอ้ เลิกแห่งโจโลแห่งเลิกนะคะ พลังงานนี้ก็คือ อ่า ช้าๆไม่ได้ต้องไวๆในความสัมพันธ์กับการเริ่มต้น ใครที่ดูใจกันอยู่ต้องรีบคว้ากันนะเนี่ย พลังงานของโจโลแห่งเลิกเนี่ยนะคะ ใช้อำนาจในการแย่งชิงจู่โจมฉับพลันอาจจะถูก เขาหรือเธอคนนี้ถ้าคุณดูใจอยู่หลายคนโดยที่คุณยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกับใครจะมีใครสักคนเขาคนนั้นแหละนะคะที่จะเข้ามาเขาคนนั้นเป็นคู่แท้ของคุณด้วยนะเพราะไพ่ปัตตานีขึ้นมาเนี่ยจะหมายถึงว่าเขาพร้อมที่จะมาจู่โจมฉับพลัน คุณดูกับใจคุณดูใจกับใครหลายๆคนอยู่ก็ช่างแต่ว่าคุณยังไม่ได้ชัดเจนแต่ถึงเวลาเนี้ยเขาไม่รอมองเลยว่าเขาจะมามาขอคุณแต่งงานเลยด้วยคนอื่นกำลังคุยคุย <laughs> คุณแซงเลยมาแรงแซงทางโค้ง <laughs> มาแบบฉับพลันเลยทีเดียวนะ <laughs> อาจจะมีคู่แข่งหรืออุปสรรคมีความวิตกกังวลบ้าง โอ้เป็นคู่บารมีซะด้วยนะคู่ใหญ่ด้วยนะพลังงานของไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นไพ่พลังงานของมหาสิทธิโชคสำเร็จเรื่องใหญ่ๆมงคล อาจจะหมายถึงเคยสร้างวัดสร้างวาเซอร์สร้างบุญสร้างกุศลเป็นคู่บุญคู่บารมีแล้วจะได้ลาภผลมหาศาลจากคู่คนนี้ด้วยเนี่ยนะคะอาจจะหมายถึงคู่บุญคู่บารมีนี่แหละนะคะ มาเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ได้ลาภผลมหาศาลไปด้วยกันมงคลใหญ่นะคะในความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่บุญคู่ที่ชอบสร้างวัดสร้างวาสร้าง สาธารณูประโยชน์นะคะ คู่รักมูละขึ้นมานะคะได้ลาภผลอันประเสริฐจากบุคคลอันเป็นที่รักและไพ่ใบนี้อยู่ในเรือนของปัตตานีด้วยนะคะลาภผลได้มาอย่างราบรื่นนะคะวาสนาดีได้คู่ที่จะมาเอาอกเอาใจพนอคอเคลียร์อยากได้อะไรแล้วที่รัก <laughs> พาไปกินพาไปชอบพาไปตามอกตามใจกันช่วงเวลานี้นะคะก็ต่างคนต่างตามใจซึ่งกันและกันนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นช่วงแห่งสวีทสวีทหวานแหววบางคนอาจจะแต่งงานเสร็จแล้วก็ไปฮันนีมูนต่อเนี่ยนะคะได้รับผลจากบุคคลนั้นเป็นที่รักด้วย ระมัดระวังนะอาจจะทำอะไรพลาดอาจจะทำงานพลาดมัวแต่ห่วงเรื่องงานแต่งงาน <laughs> หรืออาจจะโดนตำหนิในบางสิ่งบางเรื่องนะคะเพราะว่าไพ่ทักษิณคือการถูกตำหนิติเตียน หรืออาจจะทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็ใจเย็นๆนะคะอย่ากล่าวอย่าว่าร้ายกันนะคะอย่าว่ากันนะคะ คำพูดคนอ่ะจริงๆแค่บางคนถ้าพูดด้วยความโมโหโดยโดยที่ไม่ยั้งคิดอะไรพอพูดไปปุ๊บนู่นคนเขาเจ็บนั่ง นั่งดิ้นตายกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้น <laughs> แต่คนพูดเนี่ยเอ้าถึงขั้นนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคำพูดของคนน่ะมันแหลมยิ่งกว่ามีดมันคมยิ่งกว่ามีดอีกอะนะคะทุกคนเป็นเช่นนั้นแหละนะคะพูดไปแล้วเอาคืนก็ไม่ได้เด้ทีนี้ปุตตะขึ้นมาในเรือนของสุภะความรุ่งเรืองความรุ่งเรืองของคุณจะมีสิ่งดีๆบางคนนะอาจจะหมายถึงเจอสภาวะของความวิตกกังวลกับการที่ว่าเจอคู่ก็ไม่ดีไม่ดีแต่ทีเนี้ยอาจมีเกณฑ์ได้คู่คนใหม่นะคะถ้าเกิดใครที่เป็นคนโสดโดยที่เลิกลาหย่าร้างมามีความแบบเจอ toxic แล้วเลิกกันมามีความรักที่ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยคุณจะพบเจอคู่รักใหม่เริ่มต้นใหม่หรือบางคนอาจจะเป็น ความสัมพันธ์เดิมนี่แหละแต่อาจได้วนกลับมาแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีในช่วงห่วงแห่งเวลานี้นะที่คุณจะได้รับกัน อาจจะหมายถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีเจ้าตัวเล็กโผล่ออกมาให้แบบได้มาฮีลใจความรุ่งเรืองอาจจะได้เรื่องราวเริ่มต้นใหม่เรื่องราวที่น่ายินดีอะไรไงใหม่ๆที่งอกเงยขึ้นมาน่ะคุณจะได้ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะได้บุตรด้วยนะคะความรุ่งเรืองแต่งงานปุ๊บมีบุตรปั๊บเลยเนี่ยนะคะบางคนน่ะนะคะวางแผนเลยบางคนอาจจะมีบุตรก่อนแต่แล้วเดิมก็ได้พบเรือนพันธุเมื่อกี้นี้พบเรือนพันธุเป็นไพ่ปัตตานีซึ่งเกี่ยวกับความรักรักแท้น่ะนะคะแล้วเนี่ย การงานการงานมาลิงกับไพ่คู่คู่นั่นแหละนะคะไพ่ปัตตานีนั่นแหละแต่เป็นครอบครัวก็จะหมายถึงว่าความมั่นคงบางคนอาจได้ทำงาน กับครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันความมั่นคงหรือครอบครัวบางคนอาจจะพาคนรักเนี่ยเข้าหาครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ พาเปิดตัวมีความชัดเจนบางคนก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวรักใคร่และเมตตาต่อกันแล้วเกื้อหนุนในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดีเพราะเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องของกรรมะคือการงานเองอัตตะตัวตนสิ่งที่ติดตัวมาสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงเป็นคู่บุญคู่ที่จะมาเพื่อเสริมสร้าง ทั้งทางโลกและทางธรรมไปด้วยกันนะสิ่งที่ติดตัวมา ในตัวตนของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะเป็นคู่บุญนะเนี่ยนะคะ พระพุธเขาอาจจะเกิดวันพุธหรือวันเสาร์ก็ได้มีวันขึ้นมาสองวันนะคะ พระพุธนะคะเจรจาการสื่อสารอาจมีเกณฑ์การติดต่อกันมี มีภาวะของการโน้มน้าวจิตใจกันด้วยช่วงเวลานี้คือไม่รู้แหละจะชอบไม่ชอบหรืออะไรก็ช่างแต่เขาจะเป็นคนโน้มน้าวจิตใจเก่งคำพูดของเขาเนี่ยนะระวังนะคุณจะหลงคารมเขาได้ดีง่ายๆเลยแต่เขาเป็นคนใจดีนะพลังงานนี้ทั้งใจดีเวลาดุก็ดุเวลาใจดีก็ใจดีแต่บางทีอาจจะหมายถึง เขาอาจจะวิตกกังวลเรื่องของการงานหรือว่างานอุปสรรคเรื่องของอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วยก็ได้นะคะ พลังงาน แต่ถามว่าเขาหวานไม่หวานคนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณ ถ้าใครเป็นรัก ที่เพิ่งเจอกัน มองเลยว่าพลังงานเนี้ยเขา เอ่อเขาอาจจะมีคู่แข่งมีอุปสรรคนั่นแหละในความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายจะได้ลงเอยเป็นคู่แท้กันนะคะ เป็นคู่ที่ดี คู่ที่เริ่มต้นในความสัมพันธ์ในในเกณฑ์การไปในทางที่ดีจนกระทั่งขยับความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานเลยก็ได้สำหรับบางคนมีเกณฑ์ถึงมีเกณฑ์การได้แต่งงานด้วยนะคะ ถ้าไม่แต่งงานบางคนก็อาจจะหมายถึงว่าแต่งงานกันแล้ว หรือบางคนอาจไม่ได้ไม่ได้แต่งก็ได้แต่อยู่ด้วยกัน แต่อาจจะทำกิจกรรม กิจการกิจกรรมอะไรร่วมกันในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยปุตตะภพเรือนปุตตะมาในความรุ่งเรืองนะคะ แต่เขาก็เล็งกับหีนะหีนะคือการลำบากใจทุกข์ใจอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีต่อให้เล็งกับไพ่ที่ ไม่ดีก็อาจจะมีบ้าง ทุกอย่างมันจะมีอุปสรรคบ้างนั่นแหละ มันไม่ได้อะไรราบรื่นไปทุกอย่างหรอก มันแต่มันเป็นธรรมดานะคะ ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะมีความวิตกกังวลบ้าง เพราะเขาตนุเขาเป็นพระเสาร์นั่นเองนะคะ มีวันเสาร์ขึ้นมา มีวันพุธนะคะ ก็อาจจะเกิดวันเสาร์ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ สลับกันได้ มีวัน วันพุธวันเสาร์ ปีนักษัตริย์มันที่ขึ้นมาเลยนะคะ โอเค แต่ว่าสมหวังเรื่องของความรักหวานหวานนะคะ บอกเลยว่าสมหวังในเรื่องของความรักคู่แท้ขึ้นมาเนี่ยแต่งงาน ได้รับผลจากบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นจนคู่แท้เนี่ยนะคะ คู่แท้นะบอกไปเลย นี่คู่แท้อยู่นี่นะ อยู่นี่ อยู่นี่นะคะ มันสลับนะคะ กล้องเขาสลับได้ที่บอกก็ชักจะงง เรามาต่อกันด้วยสำรับต่อไปเป็นพลังงานของไพ่ธรรมศิลป์จะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกรกฎบ้างค่ะ ความสัมพันธ์ที่จัดอยู่ในว่าเกณฑ์ที่ดีนะคะ พลังงานของคุณน่ะดีอยู่นะ ความรัก ไพ่ธรรมศิลป์จะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎหรือว่าชาวราศีกรกฎบ้างคะ ในความรักความสัมพันธ์ ตาช่างนะคะ อาจจะหมายถึงศีลเสมอและเจอกันหรือได้รับความยุติธรรมในช่วงห่วงเวลานี้ ในสิ่งที่คุณทำอย่างไรไว้คุณจะได้เช่นนั้นนะคะ ผลสะท้อนย้อนมาของ ความเที่ยงแท้เที่ยงธรรมนะนะคะ ความยุติธรรมของตาช่างนะคือตุลตุลาการนะนะคะ เที่ยงแท้เที่ยงธรรมเสมอ บางคนมีเกณฑ์ได้ติดต่อกันแล้ว ได้คุยกันแล้วนะคะ ได้เจอกันแล้วด้วย ได้คุยกันนะคะ แอบคุยกันอยู่นะ แอบคุยเรื่องเลยเหรอ บอกให้หมอหน่อยสิ <laughs> หมอนิสัยไม่ดี จะสอนรู้เรื่องของเขาอีก <laughs> แค่นี้ก็สอนรู้พอแรงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่อยากรู้ลึกกว่านี้ <laughs> แต่ว่าล้อเล่นนะ อุ๊ย ฟังหูไว้หูนะคะ คนนู้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งเชื่อใครหรืออะไรอย่างไรกับใครหมด บางทีคุณเองชอบกันรักกัน แต่ว่าคนอื่นคนนู้นคนนี้ก็อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะคะ มาเพื่อค้ำกันนะคะ ต้นโพถูกไม้ค้ำเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่ามาพยุงกัน มาประค้ำกัน แต่ประคับประคองกัน คนหนึ่งก็อาจจะแบบ อ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ท้อใจ การงานไม่ดี การเงินไม่ดี หรืออะไรก็ตามที หรือว่าเรื่องของหัวใจที่เคย เลิกลาหย่าร้างมา เคยมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของรักครั้งเก่า หรืออะไรก็ตามที แต่เขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาประคับประคองมาเพื่อที่จะพยุงให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งลุกขึ้นมา เป็นต้นโพที่ เข้มแข็งและเพื่อที่จะดูแลคนอื่นได้ต่อไปอีกอะนะคะ พลังงานของการ อุ้ยดีอะแม่หมอชอบอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบว่า ประคับประคองซึ่งกันและกัน คนนึงอ่อนแอ คนนึงเข้มแข็ง คนนึงก็ช่วยกันผลัดเปลี่ยนกันไปอะไรแบบเนี้ย พอเวลาอีกคนนึงอ่อนแอก็ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันไป ประคับประคองกันไปอะไรจนถึงวาระสุดท้ายอะนะคะ จับปลาสองมือนะคะ บางคน บางคนอาจถูกกล่าวหานะคะ บางคนอาจจะหมายถึงเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะจับปลาสองมือคือดูใจกันยังไม่ได้ชัดเจน หรือบางคนอาจจะมีใครอยู่แล้ว ดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าจับ ฟังหูไว้หูคุณก็ดูเอาละกัน บางคนอาจจะไม่ได้เป็นจริงเช่นนั้น บางคนอาจจะหมายถึงกล่าว ถูกกล่าวหา คุณก็ต้องฟัง แล้วคุณก็ต้องดูเอานะคะ เพราะพลังงานของหินะมาในเรื่องของเมื่อกี้นี้นะนะ ความลำเค็ญใจมาในเรื่องของสหชาติคือเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับสังคมนะคะ มีเกณฑ์การได้บุตรด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ปุตตะก็ขึ้นมานะคะ เรือนปุตตะการเริ่มต้นใหม่ ไหนล่ะ ปุตตะแม่หมอขึ้นมาไหม หรือ <laughs> นี่ไงปุตตะนะคะ การเริ่มต้นใหม่ยังเกี่ยวกับการมีบุตรด้วยเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของบุตรด้วย แต่งงานปุ๊บก็มีบุตร อันนี้ก็การตั้งครรภ์ แต่ถ้าใครที่ไม่ป้องกันต้องบอกนะเพื่อนๆว่าระมัดระวังนะ อาจจะไม่พร้อม ไม่พร้อมนี่เกิดปัญหานะคะ ดังนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าสักแต่ว่าความรักพอหลังจากที่มันเป็นรักลุ่มหลงเลิกจากความรักลุ่มหลงมา แล้วถ้ามีตัวเล็กมาแล้วเราไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงเขาได้ไม่ดีพออะไรยังไม่พร้อมนะนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาได้ในภายภาคหน้านะคะ ก็ต้องเตรียมตัวตั้งรับกันให้ดี ระมัดระวังและป้องกันกันให้ดี แต่หากว่าใครที่เข้าตามตอกออกตามประตูแต่งงานแต่งการกันก็อาจจะมีบุตรเลยนะคะ เชื่อไว้เถิดนะคะ เชื่อโบราณไม่บานบุรีหรอกนะคะ เอาเวลาที่เราพร้อมที่สุด เราเลี้ยงตัวเราเองได้ อันนี้พูดถึงใครที่ยังเรียนไม่จบเอ้ยหรืออะไรมีแฟนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะมีความรักกับมันเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าคุณจะอายุสามขวบอัพ <laughs> จะอายุเท่าไหร่ก็ช่าง ความรักทุก ทุกเพศทุกวัยทุกหญิงหญิงชายชายหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่บริสุทธิ์หมดแหละเพียงแต่ว่ามันถึงเวลาไหมในการที่จะแต่ละสเต็ปแต่ละขั้นแต่ละตอนของความรักบางคนอาจจะเป็นความรักที่ให้กำลังใจกันอะไรแบบเนี้ยก็ดูขยับของความสัมพันธ์ไปจนถึงแบบแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันไปอะไรแบบนั้นก็ถึงค่อยจะมีลูกหรือว่าอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะจะเป็นแบบนั้น ถึงจะทำให้เราแบบเป็นความรักที่มั่นคงโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคบางคนยังเรียนไม่จบเลยพอมีบุตรมาปุ๊บเอาตัวเองยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยพอมีบุตรมาพ่อแม่ก็ต้องมาเลี้ยงเราเลี้ยงลูกเราอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันไม่โอเคนะนะคะเป็นแบบนั้นคือยังไม่พร้อมนั่นแหละนะคะ แต่นี้มีเกณฑ์จะได้บุตรด้วยนะคะสำหรับบางคนที่พร้อมแล้ว ถูกชี้นำทางนะคะ คุณจะชี้เขาอาจจะเข้ามาให้คุณขี่หลังก็ได้หรือคุณจะขี่หลังเขาหรือเขาจะขี่หลังคุณก็ไม่รู้แหละนะทีนี้ ภาษาภาษาบ้านแม่หมอเรียกขี่กุ่ง <laughs> ขี่หลังนะนะ นั่นแหละนะชี้นำทางนะมาในเรือนของปัตตานีซะด้วยนะหมายถึงว่า พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาชี้นำทางสว่างให้กับคุณทำให้คุณรุ่งเรืองทำทำให้คุณ เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตไปทางนั้นที่รักทางนั้นเจริญรุ่งเรืองไปทางนี้ร่ำรวยมั่งคั่งที่รักอะไรอย่างเงี้ยพากันแบบไปในทางที่ดีนะประคับประคองกันนะนะคะ ไม่ต้องขี่หลังด้วยนะ <laughs> ชี้นำทางอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องขี่หลังด้วยนะคนนึงสบายไงคนนึงยอมไง <laughs> เวลาเหลือน้อยแล้วต้องรีบหน่อยนะจ๊ะเนี่ยนะคะบางคนอาจจะเจอกันไวๆนี่แหละจะเจอกันและแหละบางคนอาจจะหมายถึง เหมือนแม่หมอนี่แหละแก่แล้วหมดเวลาของแม่หมอแล้ว <laughs> เรื่องของความรักหมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ <laughs> ดึงมือกันขึ้นนะคะดึงขึ้นนะคะคนหนึ่งทุกข์ยากลำบากนะคะอีกคนหนึ่งก็ดึงกันขึ้นบางคนอาจจะหลงไปในทางผิดก็จะดึงเขาอาจจะมา แนะชี้แนวทางว่าอย่าไปทางนั้นนะที่รักมันอาจจะทำให้เราแบบชีวิตคู่ของเราไปไม่ราบรื่นหรือว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอันนู้นอันนี้อะไรแบบนี้จะบอกกล่าวซึ่งกันและกันได้แล้วก็ช่วยประคับประคองกันขึ้นมาดึงกันขึ้นมาจากคนนึงทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญและทุกเรื่องราวทุกทุกปัญหาเขาจะเข้ามาคลี่คลายและมาช่วยเหลือคุณนะคะ ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันกอดรัดฟัดเหวี่ยงสมหวังในความรักเป็นความรักที่หวานหวาน <laughs> อ่อยร้อยลายกาวไปซะเถอะนี่ <laughs> นั่นแหละนะคะ หวานไร้ <laughs> ไอหมอหวานไส้ก่อนนะทุกคน ไอหมอล้อเล่นนะหมอชอบหยอกเพื่อนๆพาคุ้มครองนะ <laughs> หมอก็จะติ้งต้องไปวันๆนะทุกคนพาคุ้มครองนี่หมายถึงว่า ใครที่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ดึงมือกันขึ้นเข้าหาทางธรรมนะไม่เอาแต่ทางโลกอย่างเดียวแล้วคุณจะเป็นคู่ที่ เนี่ยฉุดดึงกันขึ้นแล้วประคับประคองกันแล้วก็ให้ เชื่อไหมว่าต่อให้จะเป็นคู่แท้จริงๆคู่จริงๆเนี่ยเลยนะก็ทะเลาะกันคนเราทุกคนน่ะต่างบ้านต่างเมืองต่าง อะไรที่เรากิน การดำรงชีวิตของเราต่างกันทั้งหมดทั้งปวงน่ะมันมีอะไรที่มันแบบต่างกันบ้างไม่ตรงกันบ้างไม่ตรงใจกันบ้างอะไรสารพัดมากมายหลายอย่างนั่นแหละแต่หากว่าเราเข้าทางธรรมเราจะเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ปล่อยละวางได้ในบางสิ่งที่เราเห็นต่างกันหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะจูนเข้าหากันได้ด้วยจิตใจที่แบบ อืมไม่เล่าร้อนความเย็นชุ่มฉ่ำในหัวใจที่มีแต่ความเมตตาต่อกันน่ะนะคะเป็นคู่เป็นคู่บุญคู่บารมีที่จะมาเสริม มาเสริมและฉุดดึงกันขึ้นนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ที่พูดอย่างนี้พลังงานของคุณดีนะแต่ว่ามี toxic มีเหมือนกันคุณต้องดูถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ชัดเจนกันจริงๆแล้วเราก็ระมัดระวังไปเจอคนที่จับปลาสองมือเลยคือมีเราคนเดียวไม่พอจะไปมีอีกคนอื่นอีกหรืออะไรแบบนั้นหรือ อาจจะหมายถึงว่าต้องตั้งรับและระมัดระวังเรื่องของการอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาเจอเหตุการณ์ที่ยังไม่พร้อมแล้วตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีเมื่อไหร่ก็มีได้คู่แล้วนะ <laughs> เอาแต่งงานเสร็จแล้วก็ไปฮันนีมูนต่อซะหวานไปไหนนี่เนี่ย <laughs> สำหรับกรกฎเนี่ยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ อย่างไรก็ตามแต่อย่าลืมเอาน้ำผึ้งมาหมอมาฝากแม่หมอด้วยเด้อเนี่ย <laughs> อย่าเที่ยวหวานกันสองคนไม่ได้นะแม่หมอเป็นสื่อกลางให้เดี๋ยวต้องแบ่งแม่หมอด้วย <laughs> แม่หมออยากกินน้ำผึ้งด้วยคน <laughs> อ้อยไร้ อ้อยร้อยไร่ก็ไม่พอยังมาน้ำผึ้งต่ออีกดูสิเนี่ยดูนะโอ้นะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่จะมาเสริม เสริมความรุ่งเรืองเสริมความสุขความมั่นคงไปด้วยกันนะคะอ่ะโอเคพลังงานก็ดีๆนะคะเพื่อนๆจึงนำรับเอาไปคู่ที่จะมาชี้แนวทางแนะ ไปทางนั้นที่รักไปทางโน้นที่รักเนี่ยแล้วก็มาฉุดดึงกันขึ้นเนี่ยพลังงานของคนดีนะคะเนี่ยแม่หมอชอบเนี่ยนะคะประคับประคองพยุงกันขึ้นเนี่ยนะคะสองใบเนี่ยที่หมอชอบมากเลย เนี่ยนะคะด้วยความเมตตาต่อกันและกันเนี่ยนะคะ ใครจะหวานก็หวานไม่เถอะเอาแม่หมอให้หวานน้ำดอก <laughs> จะขอน้ำผึ้งกินน้ำเด้อนี่ <laughs> เนี่ยนะคะคู่บุญคู่บารมีนี่แหละนะคะดีสุดแล้วนะคะครองตนนี้พรหมวิหารสี่นะคะเมื่อพร้อมแล้วจะเป็นความรักที่เมตตาต่อกันและกันนะคะไม่ทำลายไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกันมาดูสำรับสุดท้ายกันนะคะอุ๊ยพอแล้วแหละมั้งไม่ต้องก็ต่อหรอก <laughs> เรื่องงานดีเกินให้หมอมันไส้ <laughs> มาต่อก็ต่อนะคะมาดูไพ่ความทรงจำกันดีกว่า ความทรงจำของชาวกรกฎนะคะความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าอาจจะเคยเจอกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนรักอาจจะครั้งครั้งกันนั้นเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้ตอนสมัยเป็นเด็กร่วมกันแต่ว่าผ่านมาแล้วก็โตมาต่างคนก็ต่างโตกันต่างจำกันไม่ได้อะไร ก็ได้นะคะ อาจจะเคยทำอะไรร่วมกันมามาดูสิ อู้มิตรภาพอาจจะมาจากความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนแท้นะคะความผูกพันความเชื่อใจการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นี่มิตรภาพที่ดีนะคะ น้องหมากับน้องแมวนะคะ <coughs> หยอกกัน <coughs> ไหว้ครูนะคะ จริงๆเปลี่ยนจากไหว้ครูเป็นลอยกระทงแทนได้ไหม <coughs> เคารพนะคะ เชื่อมั่นนะคะ ความกตัญญูกตเวทีบางคนอาจจะเคยเรียนที่เดียวกัน แล้วก็ไปไหว้ครูแบบนี้แหละนะคะ ถือพาน ตัวเองถือพาน มีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ จะถือพานด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ ออกกล้า แม่นยำ ท้าทาย เล็งไปตามเป้าหมาย อันนี้ก็คือการวางแผน เล็งไปตามเป้าหมาย ทรงดื้อได้เนี่ย <laughs> เล็ง เล็งนะ หนังสติ๊กไปเล็งนกเนี่ย <laughs> ทรงดื้อนะเนี่ย เนี่ยประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็คืออันนี้ก็บางคนก็อาจจะมีความการวางแผนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ บางคนอาจจะทำอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ย แม่หมอเฮ้ยตอนเป็นเด็กเนี่ยแม่หมอดื้อคืออย่างนี้ <laughs> ตอนเป็นเด็กเนี่ย <laughs> ต่อกันนะคะ มีหนังสติ๊กด้วยเด้ ตอนแม่หมอเป็นเด็กอะไปกับญาติพี่น้องเขาก็มีแต่ผู้ชายเนาะ ก็ไปดื้อนำเขานั่นแหละ ปล่อย ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ บริสุทธิ์ใจนะคะ ปลดปล่อยหรือว่าการอิ่มอกอิ่มใจ เนี่ยยังหมายถึงว่าคุณเคยไปปล่อยปลา อาจจะเคยไปวัดแล้วเคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะไม่รู้จักกันหรอก แต่ไปปล่อยปลาอยู่ใกล้ๆกันก็ได้เนี่ย ใครจะไปรู้เนี่ยนะคะ คุณอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมานั่นแหละ หนีกันไม่พ้นหรอกเนี่ย คู่บุญหนักนะคะ แมวมองคนปล่อยปลา <laughs> แมวก็จะบอกขอตัวด้วย <laughs> ล้อเล่นบาปกรรมนะทุกคน แม่หมอชอบล้อเล่นชอบหยอกนะคะ <laughs> อุ้ยอุ้ยแม่หมอมีแต่ปล่อยนะ ไม่มีค่าหรอกนะคะ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยเลื่อนนักสู้ <laughs> กาหานะทยานะ พุ่งทยาหรือว่าเด็ดขาดนะคะ นี่นะคะ ความกล้าหาญ อีกหนึ่งใบสุดท้าย อะไรเอ่ยนะคะ การตลาดแจกฟรี ว่าแม่หมอชอบอันนี้นะคะ การมีจำกัดหรือว่าติดอกติดใจ ไมโลโอนตินอะไรที่ไปแจกที่โรงเรียนเนี่ยแม่หมออย่างชอบ <laughs> อร่อยสุดก็ของดีนี่แหละนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องซื้อ <laughs> นี่อ่ะอร่อยจริง ไม่รู้นะ ไม่รู้อ่ะ คนอื่นเป็นเหมือนแม่หมอมาไปแจกที่โรงเรียนทำไมมันรู้สึกอร่อย อร่อยกว่านะ <laughs> ถ้าเราซื้อแล้วมันดูเหมือนทรงเป็นยังไงไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะเราเป็นเด็กแล้วยังไงก็อร่อยหมดหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆก็คืออร่อยอ่ะ <laughs> นม นมไปแจกที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ โอเคนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดี ไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหกบหกใบเนี่ย ไพ่พิเศษอะนะคะ เพื่อนๆ ความทรงจำนะ บางทีอาจจะมาจากความเป็นเพื่อน บางทีอาจจะวางแผนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้ เคยเรียนกันมาเลยก็ได้ บางคนก็อาจจะเคยถือพานทำอะไรร่วมกัน หรืออาจจะมีความกตัญญูเนี่ยนะคะ มีความเคารพ มีความกตัญญูในนิสัยของเขาหรือเธอคนนี้นะนะคะ อาจจะมาวางแผนทำการตลาดหรือว่าของคู่กันแล้วจะมาทำกิจกรรมกิจการอะไรร่วมกันนี้ก็ได้นะคะ และเป็นคนใจบุญด้วยปล่อยนกปล่อยปลานะคะโอเคนะคะ พลังงานดีตรงน้อมรับเอาไป พลังงานดีๆทั้งหลายทั้งปวงนี้ พระคุ้มครองความสัมพันธ์เป็นคู่ที่ดีนะคะสมหวังในความรักถึงขั้นแต่งงานกอดรัดฟัดเหวี่ยงชีมาโอ้ยบอกบอกเลยว่าดีมีแต่ดีกับดี แต่ไม่ได้แปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีทั้งหมดก็จะมีเป็นคนเป็น toxic ก็มีอยู่ คุณเองเท่านั้นถึงจะมีความรู้ ถ้าคุณเป็นลูกรักพระพุทธองค์แล้ว ใครที่บำเพ็ญอยู่นะจะมีความเป็นคนมี sense นั่นแหละ มันจะมาเองนั่นแหละ คุณไม่อยากรู้หรอก แต่คุณก็จะรู้เอง คุณจะมีความรู้สึกและสัมผัสได้เองนั่นแหละนะคะ ของแบบนี้มันเป็นปัจจตังนะ คือเป็นรู้ตื่นรู้ได้เฉพาะตนนะนะคะเพื่อนๆ เอาไปความรักดีๆค้ำจุนกันนะคะ ดึงมือกันขึ้น ชี้แนวทาง ชี้แนะแนวทาง ชี้ไปทางนั้นทางนี้ กอดรัดฟัดเหวี่ยงหวานหวานหวานๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ พร้อมมีบุตรนะคะ แต่งงาน แล้วก็เป็นคู่ที่สร้างวัดสร้างวาสร้างกุศลนะ เป็นคู่บุญคู่บารมีนะนะคะเพื่อนๆมีวันพุธกับวันเสาร์นะคะ อาจจะเป็นวันพุธเกิดวันพุธหรือวันเสาร์ก็ได้ ปัตตานีคู่แท้ขึ้นมา จึงน้อมรับเอาไปพลังงานนี้นะคะ โอเค แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้แต่เพื่อนชาวกรกฎแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวแม่หมอจะ <laughs> จะเหลือใจไปมากกว่านี้นะทุกคน ขอให้เพื่อนๆชาวกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ มีความสุขกายสบายใจสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบประกอบได้ทำนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอให้สมหวังในรักแท้นะคะ เจอเจอคู่แท้คู่ชีวิตมาเพื่อที่จะดึงมือกันขึ้นฉุดดึงกันขึ้นชี้นำทางไปพบหนทางสว่างหรือความรุ่งเรืองไปด้วยกันทั้งทางโลกและทางธรรมวันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ